อมรินทร์และสยุมภู สองเทวดาหนุ่มที่อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้ามาเนิ่นนานแล้ว ทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนกัน และมักจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเสมอ ทั้งนั่งเล่นหมากรุกด้วยกันและเสวนากันในเรื่องราวต่างๆซึ่งส่วนมากแล้ว ทั้งคู่มักจะมีความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งเล่นหมากรุกกันอยู่นั้น อมรินทร์ก็ตั้งข้อสังเกต ว่าบนสวรรค์ไม่ค่อยมีเทวดาหรือนางฟ้าหน้าใหม่มาจุติเลย ซึ่งสยมภูก็เห็นด้วย เมื่อมีประเด็นให้พูดคุย ทั้งคู่จึงเสวนากันในเรื่องนี้ ตอนแรกก็มีความคิดเห็นที่เหมือนกัน แต่พอคุยกันไปคุยกันมา อมรินทร์บอกว่าที่ไม่มีเทวดานางฟ้าหน้าใหม่มาจุติ ก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ เมืองมนุษย์มีแต่ความเดือดร้อน เกิดสงครามมีการแย่งชิงมีภัยพิบัติและมีโรคระบาดมากมาย เลยทำให้ผู้คนต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้อยู่รอด และทำให้จิตใจของมนุษย์นั้นแข็งกระด้าง ไม่มีน้ำใจให้กัน ไม่มีความรักต่อกัน ไร้ซึ่งความเมตตาปราณี สรุปแล้วคือมนุษย์หมดสิ้นความดีนั่นเอง ท่านคิดเช่นนั้นหรือท่านอมรินทร์ ใช่แล้ว อมรินทร์บอกให้สยมภูมองลงไปจากสวรรค์ และสยมภูก็เห็นอย่างที่อมรินทร์บอกจริงๆ คือที่ด้านล่างเมืองมนุษย์นั้น มีทั้งความแห้งแล้งมีสงคราม และผู้คนต้องทนทุกข์กับโรคภัยไข้เจ็บ ความเป็นอยู่ของผู้คนจึงไม่เหมือนกับสมัยเก่าก่อน เพราะมีความขัดสนและความลำบากเกิดขึ้นมากมาย อมรินทร์บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ทำให้มนุษย์เห็นแก่ตัวมากขึ้น จะสร้างคุณงามความดีหรือทำบุญบารมีใดๆ ก็ไม่ได้ทำด้วยความจริงใจ แต่ทำเพราะอยากให้คนอื่นสรรเสริญเยินยอ มนุษย์หลงในลาภยศสรรเสริญ มีกิเลสตัณหาครอบคลุมหัวใจ จึงหามนุษย์ที่มีความดีได้ยากเต็มที เมื่อสิ้นชีวิตลงส่วนใหญ่จึงไม่ได้ขึ้นสวรรค์ นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีเทวดานางฟ้าหน้าใหม่ให้เห็นมานานแล้ว มนุษย์เลวร้ายลงทุกวัน เราคงไม่ได้เห็นเทวดาหน้าใหม่ๆแล้วล่ะท่าน แต่ข้าไม่คิดเช่นนั้น ข้าคิดว่ามนุษย์ที่ประพฤติตนเป็นคนดียังคงมีอยู่ ทั้งคู่ถกเถียงกันเรื่องนี้อยู่นานสองนาน และต่างคนก็เชื่อในความคิดของตัวเอง ในเมื่อความเห็นไม่ตรงกัน อมรินทร์เลยท้าทายให้สยุมภูลงไปยังเมืองมนุษย์ เพื่อพิสูจน์ดูว่ามนุษย์ที่เป็นคนดีนั้นไม่มีหลงเหลืออยู่แล้ว สยุมภูก็ตอบตกลงในทันที และบอกกับเพื่อนว่าตนเองนั้น จะไม่ลงไปยังเมืองมนุษย์ด้วยรูปลักษณ์ของเทวดา แต่จะลงไปเป็นคนขอทานที่สกปรกและน่ารังเกียจ เช่นนั้นยิ่งดีเลย ท่านจะได้พิสูจน์มนุษย์ได้ง่ายขึ้น อมรินทร์บอกว่าถ้าสยุมภูได้พบเจอมนุษย์ที่เป็นคนดีไร้ที่ติ เขาจะคอยรับใช้สยุมภูเป็นเวลาหนึ่งเดือน แต่ถ้าไม่เจอ สยุมภูจะต้องคอยรับใช้เขาเป็นเวลาสองเดือนเต็ม สยุมภูได้ตอบตกลงและลงไปจากสวรรค์ พร้อมกับภารกิจทดสอบความดีของมนุษย์ก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อสยุมภูลงไปถึงยังดินแดนของมนุษย์ เขาได้แปลงกายเป็นชายแก่ขอทานเนื้อตัวสกปรก และเดินเร่ร่อนขอทานไปเรื่อยๆ จนไปถึงบ้านของเศรษฐีหลังหนึ่ง เขายืนขอทานอยู่ที่หน้าบ้านเศรษฐี แต่กลับถูกไล่ แต่เขาก็ยังคงยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ไอ้ขอทานสกปรก ไปให้พ้นจากหน้าบ้านของข้านะ ข้าขอเศษเงินเพียงเล็กน้อยหรืออาหารก็ได้ท่านเศรษฐี ข้าไม่ให้เจ้าดอก ไป เศรษฐีคนนั้น ไล่ชายแก่ขอทานเหมือนไล่หมูไล่หมา และยังนำน้ำมาสาดไล่เขาอีก จนชายแก่ขอทานต้องรีบเดินหนีไป และไปแอบอยู่ที่มุมหนึ่งของบ้าน สยุมภูในร่างของขอทานได้ยินเสียงหัวเราะของอมรินทร์ดังมาจากบนสวรรค์ แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ และคิดว่าคนร่ำรวยก็เป็นแบบนี้ คือไม่ค่อยเห็นใจคนยากจน บางทีคนยากจนอาจจะเข้าใจคนจนด้วยกันก็ได้ ชายแก่ขอทานจึงเดินทางไปยังตลาดใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีขอทานหลายคนปักหลักขอทานกันอยู่ที่นั่น แต่เมื่อไปถึง เขาก็ถูกด่าทอว่ากล่าวและไม่ให้ขอทานด้วย ซึ่งทำให้เขาแปลกใจมาก ใหญ่พวกท่านจึงไล่ข้าเล่า ไม่เห็นใจกันหรือ เราก็เป็นขอทานเหมือนกัน ไปให้พ้น อย่ามาแย่งที่ทำกินของพวกข้า ไป ชายแก่ขอทานเลยต้องเดินอย่างเหงาหงอยจากไป และเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังลั่นจากบนสวรรค์อีกครั้ง สยุมภูยังไม่ยอมแพ้ และคิดว่าคนขอทานพวกนั้น ต่างต้องการให้ตัวเองอยู่รอด ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรที่จะไม่มีน้ำใจให้กับคนอื่น ชายแก่ขอทานเดินเรื่อยเปื่อยไปจนถึงวัดแห่งหนึ่ง สยุมภูคิดว่าจะแวะไปทักทายพระในวัด และจะขอค้างคืนที่นี่สักหนึ่งคืน แต่เขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อหลวงตาได้ไล่ให้เขาไปนอนข้างๆเมรุเผาศพ โดยให้เหตุผลว่าเมื่อญาติโยมมาวัด จะได้ไม่ตกใจในสภาพของชายแก่ขอทานสกปรก สยุมภูเดินเงียบๆไปยังเมรุเผาศพ และนั่งครุ่นคิดอยู่ตรงนั้น โดยที่ในหูก็ได้ยินเสียงอมรินทร์พูดจาเยาะเย้ยอยู่ตลอดเวลา แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ายังไร้ซึ่งเมตตาเลยเพื่อนเอ๋ย เจ้าเชื่อข้าหรือยังล่ะ ยังดอกเพื่อน ข้ายังเชื่อมั่นในมนุษย์ ข้าจะต้องพบเจอคนดีแน่ๆ เมื่อออกจากวัดแห่งนั้นมา ชายแก่ขอทานก็เดินร่อนเร่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงบึงใหญ่ ซึ่งในบึงนั้น น้ำเริ่มแห้งขอดแล้ว เขาเห็นชายหญิงสองคนกำลังจับปลากันอยู่ ชายแก่ขอทานจึงยืนจดๆจ้องๆ อยากจะขอปลาจากชายหญิงคู่นั้น และเมื่อทั้งคู่หันมาเห็นเขา ผู้ชายที่เนื้อตัวเปื้อนโคลน ก็บอกว่าถ้าต้องการปลาก็ให้ลงมาจับได้เลย และยังแนะนำให้เขานำปลาไปขายที่ตลาดด้วย อยากได้เท่าไหร่ก็มาจับเอาไปเลย ข้าไม่หวงดอก ผู้ชายคนนั้นบอกกับชายแก่ขอทาน แล้วหันไปยิ้มกับผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆ และผู้หญิงคนนั้นได้โยนไซสำหรับใส่ปลาให้ชายขอทานด้วย ชายแก่จึงลงไปจับปลา และคิดในใจว่าในที่สุด เขาก็พบเจอคนดีแล้ว หลังจับปลาเสร็จ ทั้งสองคนได้บอกให้ชายแก่ไปล้างตัวให้สะอาด พวกเขาบอกว่ามีน้ำอยู่ในบึงข้างๆ สามารถอาบน้ำล้างตัวได้ ชายแก่ก็เดินไปล้างตัวตามคำแนะนำ แต่พอเดินกลับมา กลับไม่เห็นทั้งสองคนนั่นแล้ว และปลาที่เขาจับได้ก็ถูกขโมยไปด้วย สยุมภูจึงได้รู้ว่าเขาถูกหลอกเข้าเสียแล้ว และเสียงหัวเราะก็ดังลั่นลงมาจากสวรรค์อีกครั้ง หลังพบเจอแต่ผู้คนที่แล้งน้ำใจไม่มีความดีอยู่ในตัวเลย สยุมภูก็เริ่มคิดมากอยู่เหมือนกัน และเริ่มจะคล้อยตามอมรินทร์ที่เชื่ออย่างสนิทใจว่ามนุษย์นั้นสิ้นความดีแล้ว สยุมภูคิดว่าเขาจะมามัวตามหาคนดีอยู่ทำไม ในเมื่อเขาเป็นถึงเทวดา แต่ในใจของเขานั้นก็ยังแอบหวังอยู่ ว่าคงจะเจอมนุษย์ที่มีความดีอยู่บ้าง ชายแก่ในร่างขอทานจึงได้เดินทางต่อไป จนไปถึงบ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังใหญ่โตกว่าบ้านของเศรษฐีหลังแรกที่เขาไปเจอมาก่อนหน้านี้ ชายแก่ยืนอย่างกล้าๆกลัวๆไม่กล้าเข้าไป เพราะเริ่มจะไม่ไว้ใจมนุษย์แล้ว แต่ทันใดนั้น เศรษฐีเจ้าของบ้านก็ได้เดินออกมาและทักทายชายแก่ขอทานเป็นอย่างดี สวัสดีตา จะไปไหนหรือ ฝนตั้งเขาแล้วนะ เข้ามาหลบในบ้านของข้าก่อนเถิด สยุมภูรู้สึกใจชื้นขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ไว้ใจทั้งหมด ชายแก่ขอทานเดินตามเศรษฐีคนนั้นเข้าไปในบ้าน และได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี เศรษฐีบอกให้เขาไปอาบน้ำและให้เสื้อผ้าดีๆกับเขาด้วย แต่ชายแก่กลับปฏิเสธ เศรษฐีสั่งให้คนรับใช้ยกอาหารอย่างดีมาให้กับชายขอทาน และนั่งพูดคุยด้วยอย่างไม่ถือตัว เมื่อเขาขอตัวกลับ เศรษฐีคนนั้นยังให้เงินจำนวนหนึ่งกับเขาด้วย และอวยพรขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย ก่อนจากกัน สยุมภูในร่างของชายแก่ขอทานได้ถามเศรษฐี ว่าในชีวิตนี้ยังต้องการอะไรอีกหรือไม่ เศรษฐีคนนั้นตอบว่าเขาไม่ต้องการสิ่งใดแล้ว เพราะเขามีเกินพอแล้ว เขาสั่งสอนลูกหลานและทุกคนให้รักใคร่กัน มีใจเมตตา แต่ถ้าขอพรได้ เขาก็อยากมีชีวิตที่ยืนยาวเพื่อจะได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆท่านจะได้สิ่งนั้นท่านเศรษฐี จากนั้นสยุมภูก็ออกจากบ้านของเศรษฐีและเดินไปจนถึงวัดแห่งหนึ่ง ชายแก่ขอทานเดินเข้าไปในวัดอย่างไม่แน่ใจนัก เขามองดูสภาพของวัดที่สะอาดเรียบร้อย ซึ่งแตกต่างจากวัดก่อนหน้านี้ ชายแก่ขอทานเดินเข้าไปหาหลวงตารูปหนึ่งที่กำลังกวาดลานวัดอยู่ เมื่อพระรูปนั้นหันมาเห็นก็หยุดกวาดขยะ สยุมภูเห็นพระรูปนั้นที่เป็นพระที่แก่แล้วแต่ใบหน้าดูอิ่มเอิบมาก เมื่อเห็นชายแก่ขอทานพระรูปนั้นก็ยิ้มให้และถามว่าหิวหรือไม่ สยุมภูเลยยิ้มออกมาและแน่ใจแล้วว่านี่คือคนดี พระรูปนั้นได้เดินนำชายแก่ขอทานไปที่กุฏิท้ายวัดซึ่งเป็นกุฏิหลังเล็กๆเก่าๆสยุมภูแปลกใจมาก เมื่อได้รู้ว่าท่านเป็นถึงเจ้าอาวาส และอยู่ในวัดที่กว้างใหญ่แต่กลับมาอาศัยอยู่ที่กุฏิเล็กๆใหญ่ท่านไม่พักในกุฏิใหญ่ทางโน้นเล่า อาตมาเป็นพระ ก็ต้องตัดกิเลสให้หมดสิ้น และดำรงไว้ซึ่งพระธรรมคำสอน สยุมภูรู้สึกซาบซึ้งใจมาก หลังจากนั่งสนทนาธรรมกันแล้วเขาก็ขอตัวจากไปและเดินเข้าไปในตลาดเล็กๆแห่งหนึ่ง ชายแก่ขอทานได้เดินขอทานไปทั่ว แต่ไม่มีใครให้ทานเขาเลย เขาเลยเดินไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ และจู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนำอาหารมาให้เขา ตา ท่านรับอาหารนี้ไว้กินเถิด แต่ข้าไม่มีเงินให้ท่านดอกนะ ชายแก่ขอทานได้เอ่ยขอบคุณหญิงสาว และแกล้งทำถุงเงินที่เศรษฐีให้มาร่วงหล่น จากนั้นก็เดินจากไป สยุมภูแอบหลบเข้าไปยืนดูท่าทีของหญิงสาวคนนั้น เธอหยิบถุงเงินขึ้นมาแล้วหันซ้ายมองขวา ปากก็ส่งเสียงเรียกชายแก่ขอทาน สยุมภูยิ้มออกอย่างดีใจที่ได้เจอคนดีอีกคนหนึ่งแล้ว ชายแก่ขอทานจึงทำทีเดินออกมา เมื่อหญิงสาวคนนั้นหันมาเห็น เธอก็รีบนำถุงเงินมาให้ และบอกให้เขาระมัดระวังเก็บเงินทองไว้ให้ดี สยุมภูคิดว่าควรจะหยุดตามหามนุษย์ที่มีความดีไว้เพียงเท่านี้ เขากลับมาเป็นสยุมภูตามเดิมและกลับไปยังสวรรค์ เมื่อไปถึงก็เห็นอมรินทร์นั่งรอเขาอยู่แล้ว เพื่อนเอ๋ยเจ้าเห็นหรือยัง มนุษย์ยังไม่สิ้นคนดีดอก สยุมภูบอกกับอมรินทร์ว่าตอนที่เขาตามหาคนดีอยู่นั้น มันทำให้เขาคิดได้ ว่ามนุษย์ไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวย หรือจะอยู่ในสถานะไหน ต่างก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป และต่างก็มีเหตุผลที่ทำให้เป็นคนไม่ดี แต่ผู้ที่ประพฤติดีประพฤติชอบนั้น เขาไม่มีเหตุผลอะไรเลย นอกจากพูดดีคิดดีและทำดีเท่านั้น เข้าใจแล้ว ข้ายอมเจ้าแล้วเพื่อนเอ๋ย ข้าแพ้เจ้า เอาละ ข้าจะยอมรับใช้เจ้าเป็นเวลาหนึ่งเดือน ไม่ต้องดอกเพื่อน สยมภูบอกกับอมรินทร์ว่าเขาอยากจะลงไปพิสูจน์จิตใจของมนุษย์จริงๆโดยไม่ได้สนใจเรื่องการพนันขันต่ออะไรทั้งนั้น เมื่อได้พบเห็นมนุษย์ที่ยังคงมีความดีอยู่ ก็ทำให้เทวดาอย่างเขานั้นสุขใจแล้ว และเชื่อว่าอีกไม่นาน บนสวรรค์ก็คงจะได้ต้อนรับเทวดานางฟ้าหน้าใหม่อย่างแน่นอน